นี่เราลองมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าเอาละเจ็ดเดือนที่ผ่านมามันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะอันนี้ผมงงมากต้องให้คุณกีตาร์ช่วยช่วยเติมให้ผมหน่อยนะ คือผมงงมากที่กระทรวงการคลังเนี่ยก็ ปรับเพิ่มการคาดการณ์ จี ดี พี ประเทศไทยนะว่าปีนี้จะสามารถโตได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยเขาตั้งเป้าที่ สองจุดสี่ นั่นเองใช่ไหมฮะของกระทรวงการคลัง
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ก็ไม่รู้เฮี้ยนอะไรขึ้นมานะฮะเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มคาดการณ์
สองจุดเจ็ด ทั้งที่เท่าเท่าที่เรารู้เนี่ย quarter แรกเนี่ยเราอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เองนะฮะ
ใช่
ถ้าเราจะทั้งปี สองจุดเจ็ด เนี่ยแสดงว่าอีกสาม quarter เนี่ยเราต้องสอง up ตลอด มันถึงจะมาชดเชยให้กลายเป็น สองจุดเจ็ด ได้ เพราะจาก หนึ่งจุดห้า เป็น สองจุดเจ็ด นี่เท่ากับเพิ่ม หนึ่งจุดสอง นะฮะ เฉลี่ยสี่ไตรเหลืออีกสามไตรมาสถ้าจะต้องเพิ่ม หนึ่ง หนึ่งจุดสอง เอาสามหาร สาม สี่ สิบสอง เอาสี่บวก หนึ่งจุดห้า เดิมต้องโต สอง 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 ถูกไหมผมเข้าใจถูกไหมเอ้ยไม่ใช่สิ เออเออใช่ มันไหวเหรอ
คือทางคลังก็มั่นใจแต่ว่าคือต้องไปดูนะคะว่าอาวุธที่ทำให้เขามั่นใจเนี่ยมันคืออะไรนะคะ
อืม
แต่ว่าเหตุผลที่ทางคลังพูดถึงว่าเขาปรับตัวคาดการณ์
ฮะ
จี ดี พี ขึ้นจาก สองจุดสี่ เป็น สองจุดเจ็ด ซึ่งอันนี้นะคะต้องต้องดอกจันนะ
ฮะ
กับคุณผู้ชมแล้วก็พี่โก้เขายังไม่รวม
ฮะ
Digital Wallet ที่รัฐบาลเชื่อว่านี่คือหมัดเด็ดแล้วก็ตัวที่จะสร้างพายุหมุนอันยิ่งใหญ่นะคะ
อ่า ฮะ
สิ่งที่ทำให้เขามั่นใจว่าปรับขึ้นเนี่ยมีอยู่
ฮะ
สาม เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือคลังเขาเชื่อว่าส่งออกเนี่ยจะดีขึ้นขยายตัวดีกว่าคาดการณ์เพราะว่าอุปสงค์บรรดาประเทศคู่ค้าของพวกเราน่าจะดีขึ้น
อืม อืม
ตามเศรษฐกิจโลกที่คิดว่าจะโตได้สักประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็คือหวังภายนอก หวังว่าบรรยากาศข้างนอกจะดี
อืม
หวังว่าเราจะค้าขายกับต่างประเทศได้ และส่งออกที่เป็นเครื่องยนต์กลไกหลักของเราเนี่ย
ฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมันจะ work นะคะ นี่คือเรื่องแรก
อืม
สองก็คือท่องเที่ยวนะคะ อันนี้คลาสสิก ก็หวังว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยจะเข้ามาสูงกว่าคาด เพราะว่าดูบรรยากาศครึ่งปีแรกแล้วก็สุดแสนจะคึกคักนะคะ ผลตอบรับที่ดี รัฐบาลเองเขาก็มีการออกมาตรการดึงดูดนักท่องเที่ยว จึงทำให้คาดหวังว่า ครึ่งหลังเนี่ย High Season ปลายปี
อืม
มีการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เป็นช่วงที่
อืม
นักท่องเที่ยวก็จะเดินทางกันเยอะ ท่องเที่ยวจะช่วยเราได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ สาม ก็คือเรื่องของการเบิกจ่ายภาครัฐที่มันไปติดไปขัดในช่วงของประมาณไตรมาสแรก
อืม
ซึ่งงบก็ผ่านทั้ง หกเจ็ด นะคะ หกแปด ก็หวังว่านะคะ อันนี้ต้องหวังว่า หรือเขาเห็นว่าไม่น่าจะมีปัญหา เขาก็เลยมองว่าทิศทางมันเร่งตัวขึ้นแน่นอน ผ่าน สาม เครื่องยนต์ ก็เลยมั่นใจว่า
อืม
สาม สิ่งนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ จี ดี พี เราดีขึ้น แต่ว่าอันนี้น่าสนใจนะพี่โก้ เขามองว่า สาม เครื่องยนต์นี้จะช่วยทำให้เราดีขึ้น ก็เลยเพิ่มคาดการณ์ แต่ก็คือไม่ลืมด้วยที่จะบอกว่า
ครับ
แต่ครึ่งหลังเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่ห้าเรื่อง
อืม อืม
ปัจจัยบวกมีสาม
ฮะ
ปัจจัยเสี่ยงมีห้า
ฮะ
มันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าเรื่องเสี่ยงนี้มีหลายเรื่อง ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์
อืม
จากสงครามต่างๆ ความขัดแย้งการเลือกตั้งของหลายๆประเทศใหญ่ๆ โดยเฉพาะยิ่งอเมริกา
ครับ
ความผันผวนของตลาดการเงินโลกจากเรื่องของทิศทางนโยบายการเงิน สามคือเรื่องของการเลือกตั้งอเมริกาแบบชัดๆเลยนะคะ
อืม
ใครจะมาใครจะเป็นรัฐบาลชุดใหม่ จะเป็นทรัมป์หรือจะเป็นคนจากฝั่งเดโมแครตนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ไบเดนแล้วนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลบอกว่า
ก็กมลาแฮร์ริสละอืม
เป็นความเสี่ยง สี่ ก็คือเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจคู่ค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีน
อืม
คือถ้าจีนไม่ฟื้นไม่มาตามนัดเนี่ย ส่งออกของเราก็อาจจะไม่มาตามนัดเหมือนกัน นี่ก็หมายความว่าสิ่งที่เป็นเครื่องยนต์ข้อแรกที่รัฐบาลคาดไว้เนี่ย
ครับ
มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดก็ได้
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือสิ่งที่เรารับรู้กันอยู่นะคะ เรื่องของหนี้ครัวเรือน
อืมฮึ
ที่ตอนนี้ก็อาจจะทำให้คนจับจ่ายใช้สอยน้อยลง
อืม
ไม่มีกำลัง
ครับ
แล้วก็ไปบั่นทอนภาคธุรกิจทำให้ขายของได้ไม่เข้าเป้านะคะ
อืม
ส่วนนี้เป็นความเสี่ยงที่ทางคลังเขาก็ยอมรับว่ามันมีซ่อนอยู่ในประมาณการด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ ขณะเดียวกันปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญในกระทรวงการคลังเขาเชื่อว่าปัจจัยสำคัญก็คือการใช้จ่ายภาครัฐ แล้วก็จำนวนนักเที่ยวที่จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็การเร่งรัดโครงการลงทุนที่ได้อนุมัติพวก บี โอ บี โอ ไอ ไปแล้วเนี่ยภายใต้วิสัยทัศน์ Ignite ของท่านนายกเศรษฐาแปดด้านอะไรที่ว่าเนี่ยนะทีนี้ก็ก็อย่างที่ว่าว่าเขาก็คาดการณ์คือผมถือว่าเป็นการตั้งเป้าที่ที่ท้าทายนะ สองจุดเจ็ด
ทะเยอทะยาน
สองจุดเจ็ด เนี่ยนะฮะมันไม่ไม่ง่ายอ่ะไม่ง่ายนะฮะเพราะอย่างที่ว่ามันต้นทุนเอ่อ
ค่ะ
quarter แรกมันต่ำอ่ะมันแค่ หนึ่งจุดห้า ถ้าจะไปให้ถึงมันต้อง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า อย่างเงี้ยในในสามไตรมาสที่เหลือมันถึงจะมาปริ่มๆแถว สองจุดเจ็ด ได้นะฮะซึ่งมันจะเป็นไปได้หรือนะเราก็ผ่านเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยวันสองวันนี้คงจะแถลงแล้วไอ้ไตรมาสสองเนี่ยว่าจะได้สักเท่าไหร่ซึ่งโฆษกชัยวัชรงค์เนี่ยนะแกแกกล้ามากเลยแกบอกว่าแกเชื่อว่า quarter สองเนี่ย สองจุดเจ็ด แล้วผมก็นึกย้อนกลับไปเร็วๆเอ๊ะไอ้ไอ้สาม
สองจุดเจ็ด
สามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันจะได้ สองจุดเจ็ด เหรอ มันนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมันจะ สองจุดเจ็ด มาจากอะไรนะมันมันจะโตจากปีที่แล้วตั้ง สองจุดเจ็ด เป็นไปได้เหรอนะก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะมันจะได้หรือไม่อย่างไรแต่ขณะเดียวกันมันก็ดูจะสวนทางกับบรรดาสำนักต่างๆทั้งในประเทศไทยเองและแม้แต่ World Bank World Bank นี่ทบทวนเป้าหมายไทยนี่เหลือ สองจุดเท่าไหร่ สองจุดสี่
สองจุดสี่
ฮะ
จากเดิม สองจุดแปด นะคะ World Bank เขาก็มีการหั่นคาดการณ์เราลง ซึ่งจริงๆแล้วมุมมองของ World Bank ก็สอดคล้องกับบรรดาสถาบันวิจัยต่างๆนะพี่โก้เพราะว่าก่อนหน้านี้เท่าที่เรา
อืม อืม คือทุกสำนักอะปรับลงหมด
ได้ยินข่าว ใช่ เขาปรับลงกันหมดนะคะ มาเจอรัฐบาลนี่แหละที่มั่นใจ
ฮะ ฮะ
หรือว่ามองเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างที่มองว่าเราจะโตได้นะคะ
ฮะ อืม
แต่คือจริงๆแล้วตัวประมาณการเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ปรับขึ้นปรับลงได้ แต่เหตุผลแล้วก็น้ำหนักของตลาดส่วนใหญ่เนี่ยเขามองว่ามันจะอยู่ในทางปรับลง
อ่าอ่า
มันเป็นทางขาลงมากกว่าทางขาขึ้นนะคะ
อืมอืม
คือถ้าเล่าให้ฟังของ World Bank เนี่ยที่ลดคาดการณ์ลงมานะคะ World Bank เขาก็บอกว่าสาเหตุหลักๆที่เขาปรับลดคาดการณ์เราลงเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะคือจริงๆแล้วเราต้องดูเทียบกันนะรัฐบาลปรับขึ้น
อืม อืม
เพราะเขามั่นใจว่าส่งออกจะดีโลกจะดี
อืม
แต่ World Bank บอกว่าโลกไม่ดี
อืม ฮะ
ระวังเรื่องการส่งออกมันอาจจะสะดุดก็ได้นะคะ
ฮะ ครับ
World Bank เขามองตรงข้ามกับรัฐบาลนะ เขามองว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้แล้วก็ปีหน้าอาจจะชะลอตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปดูเบอร์สองของโลกอย่างจีนนะคะจี
อืม
ดี พี ของจีนเนี่ยก็สัดส่วนก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของโลกนะคะ ตอนนี้เขามีทั้งเศรษฐกิจที่โตช้า แล้วก็ยังไปโดนกีดกันทางการค้า มีทั้งสงครามการค้า มีเรื่องของการเมืองที่ตึงเครียดกับอเมริกา แล้วก็ยุโรปด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้ยุโรปอเมริกาก็กีดกันสินค้าจีนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นจีนเขาจะโตได้ไม่มาก อันนี้ก็เป็นข้อจำกัด ซึ่ง World Bank เขาก็มองว่าจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์กับไทยมาก
ฮะ
ถ้าจีนโตยากโตช้า ไทยก็เสี่ยงไปด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าภาคของการส่งออกของไทยที่เริ่มฟื้นตัวเนี่ย
อืม
มันยังไม่ได้ผ่านพ้น ขีดที่เรียกว่าเป็นขีดอันตราย มันยังมีความเสี่ยงอยู่ข้างหน้ารออยู่
อืม
นั่นคือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการส่งออก เรื่องที่สองก็คือเรื่องของทางการคลังนะคะ ตอนนี้หนี้สาธารณะของเราก็มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันก็ยังมีพื้นที่ในการใช้เงินก็จริง
ตอนนี้ก็ ล่าสุดนี่ก็หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอืม
ใช่ค่ะคือตอนนี้ก็คงตัวอยู่สักประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของจี
อืม
ดี พี
อืม
คือภาพรวมอยู่ภายใต้กรอบวินัยการคลังที่เราขยายออกไปไปถึง
ครับ
เจ็ดสิบ เพียงแต่ว่ามันก็เริ่มติดตันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ฮะ อืม
แล้วมันก็มีโครงการใช้เงินของรัฐบาลที่มีการเตรียมแผนเอาไว้แล้วนะคะ ดังนั้นคือเราก็จะมีเงินทุนเงินใช้ได้อีกไม่มากนักนะคะ จะไปกระตุ้นไปทำให้การเติบโตนั้น
ครับ
ร้อนแรงขึ้นมันก็ยาก
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับกลุ่มอาเซียนประเทศอื่นที่เขาก็มีการลงทุนเยอะนะคะ แล้วก็พื้นที่ทางการคลังก็เหลือเยอะกว่าเรา
อืม
แล้วก็สามก็คือสิ่งที่ World Bank มองอันนี้เป็นเรื่องของระยะกลางถึงยาวก็คือเราค่อนข้างจะมีประเด็นเรื่องสังคมสูงวัย
ฮะ
แรงงานเราก็จะน้อยลง แล้วก็แรงงานที่เป็นแรงงานคุณภาพที่เป็นแรงงานซึ่งมีความถนัด กับการตอบโจทย์อุตสาหกรรมสำคัญสำคัญของโลก มันก็ดูน้อยลงเหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้ก็มาจากเรื่องของโครงสร้างของการศึกษานะคะ ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลไทยจะต้องเผชิญ ประเทศไทยต้องเผชิญในอนาคตข้างหน้าก็คือ เรื่องของ ผู้สูงวัย เรื่องของคนยากจนที่มากขึ้นนะคะ จากปัญหาหนี้สาธารณะ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ทาง World Bank เขาบอกว่าเป็นความท้าทายของไทยที่เราจะต้องพบเจอนะคะ ก็เลยทำให้ตัดลดคาดการณ์ลง
อืม
ซึ่งถ้าไปดูไส้ในของ World Bank ดีๆนะคะ คือการลดคาดการณ์ลงครั้งนี้เราเหลือ สองจุดสี่ แล้วก็ถ้าไปเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียน ตอนนี้เราก็อยู่ใน ระดับการเติบโตที่ต่ำที่สุด
หากภาพรวมเศรษฐกิจนโยบายกระตุ้นอื่นๆเนี่ย ดูเหมือนรัฐบาลจะติดตัน <laughs> ยังมองไม่เห็นผมเคยเสนอว่าน่าจะตั้งกองทุนคือเป็นนโยบายที่คุณกีตาร์พูดถึงเรื่องประชากรสูงวัยเนี่ย
ค่ะ
คือผมว่าถ้าเรามองว่าเราต้องการความจริงเป็นหนึ่งใน Ignite ของของรัฐบาลเศรษฐาด้วยนะก็คือเรื่องของ สุขภาพศูนย์สุขภาพเนี่ยถ้าเราอยากเป็น medical hub ด้านด้าน ผู้สูงวัยด้านของเขาเรียกอะไร wealthy healthy ทั้งหลายเนี่ยนะก็คือคุณก็ดันไปเลยส่งเสริมเป็นเป็น agenda ใหญ่เลยว่าส่งเสริมทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านสุขภาพแล้วก็ผู้สูงวัยแล้วเราก็เป็น center สำหรับผู้สูงวัยในในในอาเซียนเนี่ย
อืม
นะฮะแล้วรัฐบาลทุ่ม
ก็เป็นฮับด้าน
อ่า
wellness สุขภาพไปเลยเพราะไหนๆเราก็เป็นสังคมที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการรักษาพยาบาลก็มีคนแก่เยอะด้วย
อ่าถูกต้อง ฮะ ฮะ ฮะแล้วโรงพยาบาล sector โรงพยาบาลเราก็แข็งแรงใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่
sector ท่องเที่ยวเราก็แข็งแรงมันมันมีจุดแข็งตรงนี้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม เราเด่นด้าน service
ถ้าเราถ้าแล้วสมมติเราพูดถึงอสังหาริมทรัพย์ที่เดี้ยงๆอยู่ตอนนี้นะ
ค่ะ
ไอ้คอนโดทั้งหลายที่มันขายไม่ออกคุณแปลงเป็น wellness center ไปสิคุณก็ทำเป็นห้องพักสำหรับผู้สูงวัยไปสิคุณก็ปรับไปมันก็พัฒนาก็คือใช้สิ่งที่มีอยู่เดิมแต่ว่าคุณเพิ่มรัฐบาลช่วยในแง่สร้าง
อืม ค่ะ
incentive เข้าไปเช่นให้สิทธิประโยชน์ว่าถ้าใครอยากจะทำ wellness center ต้องซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรทั้งหลายรัฐบาลให้ บี โอ ไอ เป็นพิเศษฮะลดดอกเบี้ยได้อ่าสามารถลดภาษีเงินได้นิติบุคคลได้ซื้อมาแล้วเอาไปลดหย่อนภาษีได้อะไรก็ว่าไปขณะเดียวกันส่งเสริมเรื่องคนใช่ไหมก็คือเรามีประชากรคนไทยที่ไม่ใช่คนต่างด้าวเนี่ยที่หางานไม่ได้ตกงานก็มาทำงาน sector นี้นะแล้วก็โอเคว่าถ้าเกิดว่า sector นี้เขาได้ privilege ได้การส่งเสริมดีๆก็มีเงื่อนไขผูกให้เขาจ้างงานโดยอาจจะให้เงินเดือนมากกว่า sector อื่นเพราะว่าถือว่าเป็น service sector ทางด้านสมมุติคุณต้องไปดูแลผู้สูงวัยอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยใช่ไหมก็โอเคมีแรงจูงใจ ก็ทำให้เกิดการโครงสร้างการจ้างงานมันก็เพิ่มคนก็ไม่ตกงาน